สวัสดีค่ะ พบกับ ABC บันเทิง วันนี้เรามากับนางเอกคนนี้นะคะ คนที่ทุกคนต้องรู้จักเธอแน่ๆค่ะ ชินมินอา นางเอกแห่งซีรีส์ hometownช่าช่าช่าตอนนี้กำลังดังมากๆนะคะ โดยเฉพาะในประเทศไทยเรา คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าชินมินอาเนี่ยเธออายุใกล้จะ 40 แล้วนะคะ เธอก็ยังสวยใส แล้วก็ที่สำคัญสวยแบบไม่ศัลย์ด้วยค่ะ ดูสิคะ ภาพ after and before ไม่ต้องไปขุดคุยหานะคะ เพราะว่าเธอเป็นหน้าแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับความสวยของเธอกันค่ะ ว่าจริงๆแล้วหรือว่าเธอปลูกท้อสวรรค์ไว้ที่บ้านกันแน่ เอาไว้กินรักษาความสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชินมินอานะคะ ชื่อเดิมของเธอก็คือยางมินอา เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน ปี 1984 ค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทงกุก เธอได้เดบิวต์เข้าวงการครั้งแรกนะคะ ในฐานะนางแบบในปี 1999 ค่ะ แล้วก็ได้ถ่ายแบบหลายต่อหลายชิ้นรวมถึงโฆษณาด้วยนะคะ ก่อนที่จะรู้จักกันในฐานะนักแสดงเรื่อง Volcano High ในปี 2001 และผลงานที่โด่งดังนะคะก็คือซีรีส์เรื่อง A Love to Kill นะคะ ซึ่งได้ประกบคู่กับหนุ่มเรนในปี 2003 ค่ะ จากนั้นนะคะผลงานของชินมินอาก็เป็นที่จับตามองเรื่อยมานะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาฟังเคล็ดลับหน้าเด็กผิวดีมาก แล้วก็รูปร่างที่ดีของเธอที่ fit and firm อยู่ตลอดว่าเธอทำอย่างไรบ้างค่ะ เธอบอกว่าเธอออกกำลังกายแบบพิลาทิสนะคะ เพราะเมื่อเราออกกำลังกายแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อของเราก็จะเคลื่อนไหวแล้วก็แข็งแรง ผิวจะกระชับไปด้วย แล้วก็ยังทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดี ผิวจึงดูสะอาดแล้วก็เปล่งปลั่งนั่นเองค่ะ ในส่วนของการดูแลผิวนะคะ ชินมินอาเธอจะล้างหน้าครั้งละ 2 รอบด้วยน้ำเย็น เพื่อป้องกันผิวแห้งและก็ระคายเคือง จากนั้นนะคะ เธอก็จะทามอยเจอไรเซอร์ชนิด whitening ที่อุดมไปด้วยสาร antioxidant เพื่อให้ผิวเปล่งประกาย รวมถึงไม่ลืมที่จะทากันแดดทุกๆเช้านะคะ เพื่อปกป้องผิวจากริ้วรอย และความหมองคล้ำค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดพยายามหลีกเลี่ยงความเครียดความกดดัน เพราะมันจะแสดงออกมาทางสีหน้าทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายเลยค่ะ บอกเลยว่าดูแลตัวเองดีมากๆเลยค่ะ มิน่าล่ะเธอจึงสวยหน้าเด็กขนาดนี้นะคะ ว่าแล้วก็ไปส่องความสวยของชินมินอาในวัย 37 ปีกันค่ะคุณผู้ชม ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ hometown ช่าช่าช่านะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามชมนะคะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นแนว romantic comedy น่ารักแอบยิ้มไปตามซีรีส์ด้วยค่ะ แอดก็ยังดูไม่จบนะคะ เดี๋ยวแอดต้องไปดูต่อให้จบแล้วค่ะ ท้ายคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระบันเทิงจากช่อง ABC ของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย